ผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองคน ถูกพบในสถานที่ต่างๆ โดยไม่มีร่องรอยหรือเบาะแสใดๆ ว่าคนร้ายเป็นใคร หรือแรงจูงใจของฆาตกรรมเหล่านั้นคืออะไร และไม่มีใครรู้ว่าเสียงสุดท้ายก่อนตายมาจากไหน เพราะทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีใครได้ยินเสียงเตือนหรือเสียงใดๆ เลย และบางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างในหัว บอกว่าผมควรหยุดสืบคดีปริศนานี้ เช้าวันต่อมา ผมได้รับสายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ดูแลคดี พบเหยื่อสาวคนหนึ่ง ถูกพบในสวนสาธารณะ กลางคืนในที่เงียบสงัด ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ และไม่มีใครได้ยินเสียงผิดปกติ ผมสรุปทันที นี่เป็นอีกคดีที่ฆาตกรเป็นคนเดียวกับที่ผมกำลังตามสืบอยู่ หลังวางสาย ผมรีบขับรถไปที่เกิดเหตุทันที